นะ เนี่ย คลิกเข้ามาเลยอ่าเอาใหม่ นะ หายอืดโดยพลันนะครับ <laughs> เอ็กซ์ วี เห็นไหมกดเข้ามาเนี่ย โอ้ขับมันเลยอ่ะ นี่คลิกแล้วก็มาเลย สวัสดีครับผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Subaru XV นะฮะมาจัดชุดท่อ Euro อาร์ เสร็จแล้ว ขอต้นกระชากกลางกระชากนะฮะ ผมก็เลยจัดกล่องคันเร่งไฟฟ้า iFit นะฮะกล่องทองนะครับเวอร์ชั่น สามจุดสาม ตัวนี้พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยอัตราเร่งเห็นไหม แวดเลยติดเท้าเลย โหมดที่เราจูนไปเป็นโหมด high boost นะฮะเบอร์สามเรียกว่าขับสนุกติดเท้า ใช้งานก็เบอร์หนึ่งกำลังดี ซิ่งนิดหน่อยก็เบอร์สองแต่ต้องการมันๆไปเลยก็หวดเบอร์สามไปครับ แถมมีฟังก์ชันการเดินหอบด้วยนะครับ อันนี้ขออนุญาตยกหน้าตารางให้เราดูให้ดูนะครับ อย่างบางคันเราแต่ละคันจะจูนไม่เหมือนกันนะฮะ ในไฟล์แต่ละหน้าก็ไม่เหมือนกัน ยังไงนะครับ เอ่อเพื่อนๆนะฮะ สนใจที่จะใช้คันเร่งไฟฟ้าดีๆนะฮะ ลองคิดถึง iFit ก่อน มันใส่ได้ตั้งแต่ซุปเปอร์คาร์ยันอีโก้คาร์ครับ ราคาก็ไม่แพงเกินไป สนใจมาท่อซิ่งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ